ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอเจอกันอีกแล้วอ่าคุณครูชื่อนางสาวลลิชดาวงดอนมาหรือว่าเหล่าซือมิ้งนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เรามาเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันเลยนะคะ งั้นสำหรับวันนี้เราไปเริ่มเรียนคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะนักเรียน คำศัพท์จะเกี่ยวกับอะไรนั้นเราไปดูกันเลยเชิงสือคำศัพท์ใหม่จื้อแปลว่าด้ามหรือว่าแท่ง เป็นลักษณะนามนะคะควายควายแปลว่าก้อนหรือว่าชิ้น เป็นลักษณะนามเช่นกันจื่อเตียนจื่อเตียนแปลว่าพจนานุกรมป่าป่าแปลว่าอัน เป็นลักษณะนามของไม้บรรทัดนะคะ尺子尺子แปลว่าไม้บรรทัดจางจางแปลว่าแผ่นผืน เป็นลักษณะนามตี้ถูตี้ถูแปลว่าแผนที่นะคะ ในส่วนของเบื้องต้นนะคะ เราก็ได้เรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ นักเรียน ต่อไปจะเกี่ยวกับ บทสนทนาภาษาจีนนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาบทสนทนา เหล่าซืออยากจะให้นักเรียนตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เหล่าซือมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทำกันก่อน แต่ก่อนอื่นเราไปเรียนบทสนทนากันก่อนเลย ไปเรียนกันเลย บทสนทนา你有几支铅笔？คุณมีดินสอกี่แท่ง我有五支铅笔。ฉันมีดินสอหกแท่ง你有几块橡皮？คุณมียางลบกี่ก้อน我有三块橡皮。ฉันมียางลบสามก้อน 你有几本字典？คุณมีพจนานุกรมกี่เล่ม我有两本字典。ฉันมีพจนานุกรมสองเล่ม你有几把尺子？คุณมีไม้บรรทัดกี่อัน我有四把尺子。ฉันมีไม้บรรทัดสี่อัน ต่อไปนะคะเหล่าซือมิ้งก็จะมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนลองทำนะคะ เป็นแบบทดสอบเกี่ยวกับประโยค โดยการที่ว่าให้นักเรียนลองแปลประโยคจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยนะคะ อย่าลืมเตรียมสมุดแล้วก็ดินสอไว้ด้วยนะคะอ่าแล้วมาลองทำกันดู แต่เหล่าซือบอกก่อนว่าแบบทดสอบไม่ยากนะคะ นักเรียนลองตั้งใจทำดูนะคะ แบบทดสอบ 你有书吗？你有书吗？แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง คุณมีหนังสือไหม หรือว่าข้อสอง ฉันไม่มีหนังสือ เอ๊ะ ข้อนี้ตอบอะไรนะ อ่ะ มาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลย你有钢笔吗？你有钢笔吗？แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง คุณมีดินสอไหม หรือข้อสอง คุณมีปากกาไหม อืม ก้างปีแปลว่าอะไรคะ อ่า ถ้าตอบคำว่ากางปีได้ข้อนี้ง่ายมากๆ อ่า มาดูข้อต่อไปกันเลย我没有书我没有书แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง ฉันมีหนังสือ หรือข้อสอง ฉันไม่มีหนังสือ我没有แปลว่าอะไรนะ อ่ะไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะนักเรียน ข้อต่อไป我有橡皮我有橡皮แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง ฉันมีหนังสือ ข้อสอง ฉันมียางลบ เอ๊ะ橡皮แปลว่าอะไรนะ ถ้าตอบเสี่ยงผีได้ แสดงว่าข้อตอบข้อนี้ได้แน่เลย อ่า ต่อไปก็มาถึงข้อสุดท้ายของเราแล้ว คำถามข้อสุดท้ายคือ我没有涂改液我没有涂改液แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง ฉันไม่มีน้ำยาลบคำผิด ข้อสอง ฉันไม่มียางลบ ถูก่ายเย่แปลว่าอะไรคะ อ่า ต่อไปมาถึงหัวข้อที่เราต้องเฉลยกันแล้ว มาเฉลยบททดสอบกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ你有书吗แปลว่า คุณมีหนังสือไหม มีใครตอบถูกไหมคะ ข้อนี้ ข้อที่สอง你有钢笔吗แปลว่าคุณมีปากกาไหม ข้อที่สาม你有书吗แปลว่าคุณมีหนังสือไหม มีใครตอบถูกไหมคะข้อนี้ มาดูข้อต่อไป ข้อที่สี่我有橡皮แปลว่าฉันมียางลบนะคะ อ่ามาดูข้อสุดท้ายข้อห้า我没有涂改液แปลว่าฉันไม่มีน้ำยาลบคำผิดนะคะ เหนื่อยกันหรือยังคะเด็กๆอ่าทำแบบทดสอบมีใครถูกได้กี่คะแนนกันบ้าง อ่ะ วันนี้เหล่าซือมีแบบทดสอบอยู่สองตอนนะคะ ตอนแรกเราผ่านไปแล้ว เดี๋ยว อ่าตอนตอนต่อไปจะเป็นช่วงท้ายคลิปนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำแบบทดสอบตอนที่สองเหล่าซือพักเบรกให้ก่อนอ่าโดยการไปฟังเพลงฝึกทักษะภาษาจีนก่อนอ่ะผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ ไม่เครียดไม่เครียดนะคะเด็กๆอ่ะไปฟังเพลงกันเลยไป้าย
头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。
มาถึงตอนเข้าสู่การทำแบบทดสอบตอนที่สองกันแล้วนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเตรียมสมุดดินสอให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของแบบทดสอบของเหล่าซือมีด้วยกันสิบข้อ ให้นักเรียนแปลคำศัพท์ต่อไปนี้ โดยที่เหล่าซือก็มีช้อยให้เลือกด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเฉลยท้ายคลิปด้วยกันนะคะ อย่าเพิ่งแอบดูเฉลยของเหล่าซือนะคะ เราลองฝึกด้วยตัวเองก่อน ยังคะ พร้อมกันแล้วเราไปเรียนกันเลย ชูแปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง หนังสือ ข้อสอง ปากกา 尺子แปลว่าอะไรคะ หนังสือ หรือว่าไม้บรรทัด เชียนปีแปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง ปากกา ข้อสอง ดินสอ ตี้ถูแปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง แผนที่ ข้อสอง ไม้บรรทัด จื่อเตียนแปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง พจนานุกรม ข้อสอง แผนที่ 没有แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง ไม่มี ข้อสอง แปลว่ามี เอ๊ะ没有คำศัพท์นี้คุ้นๆนะ ไปดูคำต่อไปกันเลย有แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง แปลว่าไม่มี ข้อสอง แปลว่ามี有有แปลว่าอะไรนะ橡皮橡皮แปลว่าอะไรคะ橡皮ข้อหนึ่ง ยางลบ ข้อสอง หนังสือ 涂改液涂改液แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง ยางลบ ข้อสอง น้ำยาลบคำผิด เหลียง เหลียง แปลว่าอะไรคะ ข้อหนึ่ง แปลว่าสอง ข้อสอง แปลว่าสาม เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำกันได้ไหม ถ้าเกิดว่ายังทำไม่เสร็จหรือไม่ทัน นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งแอบดูเฉลยเหล่าซือนะ อ่า แต่ถ้าหากว่าใครทำเสร็จแล้ว เหล่าซือก็มีเพลงมาให้ฝึกทักษะในด้านภาษาจีน แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เสร็จ ก็สามารถย้อนกลับไปทำให้เสร็จก่อนก็ได้นะคะ แล้วเรามาเฉลยพร้อมกันตอนท้ายคลิปนะ หลังจากจบเพลงนี้ อ่า เราไปฟังเพลงกันก่อนเลย
头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚，眼睛、耳朵、嘴和鼻子，头、肩膀、膝盖、脚、膝盖、脚。
อ่า ตอนนี้ก็มาถึงสคริปต์สุดท้ายของวันนี้แล้ว อ่า มาเฉลยบททดสอบกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกกันกี่ข้อเอ่ย อ่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเอามาส่งเหล่าซือเมื่อเจอกันนะ สำหรับวันนี้เหล่าซือก็ขอบใจนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในวันนี้ และก็ตั้งใจทำแบบทดสอบของเหล่าซือด้วย อ่ะ แล้วเจอกันวันเปิดภาคเรียนปกตินะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะนักเรียน บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ